สบายดีอีกรอบปะลุง ดูดูดูเออดูดูสิหายสิหายโอ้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  ใส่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 ลูกใส่ สบายดีอีกรอบพี่น้องสบายดี เมื่อกี้นี่น้องมีบุญบ่อยู่พอดีขี่รถออกมาฮอดหน้าแหละแม่ลิงกำลังเสียนจับกล้องขึ้นมาถ่ายเพราะว่าหาย อัน มื้อนี้แม่ลิงพาน้องมีบุญออกมาหน้าเนาะพี่น้อง อากาศอยู่หน้าเย็นเย็น เดี๋ยวสิว่าแม่ลิงคือพาลูกออกมาหน้าเนาะมื้อนี้ที่ได้ออกมาหน้าเด้อพี่น้อง แม่ลิงสิเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ไฟก็ดับเมื่อคืนนี้ไฟดับแต่คืนพู้นแหละผ้าห้องไฟดับแต่คืน
มานอนนาเลย
บัดนี้ สร้างก็บ่มา
สบายดีวะลุง
สร้างก็บ่มาเนาะพี่น้องสร้างหยุดเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสั่ง
สบายดีวะลุง
สั่งหลังคา สั่งหลังคาสั่งสังกะสีบัดนี้บ่ทันมาเพิ่นก็เลยหยุด หยุดบัดนี้บ่ได้อยู่เฮ็ดกินให้สร้างเนาะ
สบายดีวะลุง
ไปกินไป
ออกมาดา
ออกมานาไปกินข้าวปุ้นไป
กินกับเพื่อนแจก
จะอาบน้ำเด้อไปอาบน้ำ
ไปซื้อมาแม่บอก
เดี๋ยวไปอาบน้ำนะแม่ใหญ่เด้อ
ด้วย
น้ำก็บ่มีอาบพี่น้อง <laughs> ไฟก็ดับ พัดลมกับพัดลมสากแบตน่ะก็หมดแบตแต่คืน โทรศัพท์ก็บ่มีสัญญาณมีแต่แนว แต่วางวางแม่ลิงออกมาน่ะเห็นนั่นเขาเจ้ามาสากไฟไฟสำรองให้อัน เสาสัญญาณอยู่เนาะรับอันสัญญาณอยู่ ก็เลยออกมาหน้าพาออกมาหน้าบ่ได้อยู่เฮ็ดกินให้สร้างเลยเด้สร้างหยุดแหละ
นอนนาเลย
เพิ่นก็ เพิ่นก็มาเฮ็ดอัน หยังก็บ่ได้เนาะอุปกรณ์บ่ทันมา
มานอนนาเลย
ลิงสินอนนาผู้เดียวบ่
นอนนากับสองคน
อื้อไผสินอนนา
แล้วเผานี่แหละ
ไผสินอนนา โอ้โอ้โอ้ รับรับ เมื่อคืนเมื่อคืนน้องมีบุญก็นอนพี่น้องนอนแต่หัวแลง จนฮอดประมาณบ่ายโมงผ่าห้องฝนตกเพิ่นตื่น นั่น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 นี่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 สบายดีปะลุงข่อยออกมานะหายอีกแล้ว หายอีกแล้วอยากนมมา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  ตาเอ อาบน้ำแล้วแล้วบัดนี้ อาบน้ำแล้วแล้วปะลุงเอ
อยากกิ้นคุณลุง
ยหุ่น อาบน้ำแล้วแล้ว
ลุงแค่น้อง
ข่อยอาบน้ำแล้วแล้วข่อยมีแห้งแล้วอาทิตย์จืดจืดบางหามออกมาปลูกต้นไม้บ่มื้อนี้ ปลูกต้นไม้ปลูกดอกกระเจียวบ่ลูก เอ้อเอ้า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  เอ้าเอ้า ปลูกต้นไม้ปลูกดอกกระเจียวปลูกเบี้ยไม้บ่
ผู้เป็นดอกกระเจียว
ดอกหยังจ้ะ
ดอกพลัง
ดอกฝรั่ง โอ้ยต้นแบบใดเด้ดอกฝรั่งอยากเห็นเด้ดอกฝรั่ง
ดอกพลัง
ดอกฝรั่ง อะดอกฝรั่ง
ดอกกอก
ฮั่นน่ะ เลี้ยวหาหยังแปลกตีแปลกทางบ่ลูก
เดี๋ยวให้เด็กลิงก่อน
อากาศดีดีพี่น้องอยู่เทียง
เดี๋ยวให้เอลิงก่อน
มีลมมีหยังเออลิงนะอาบหากอาบน้ำเซ็ตเสื้อผ้าเซ็ตแล้วใส่เสื้อผ้า
สบายใจ
เสื้อผ้าตัวเก่าหั่นเด้
แล้วก็มันเปียก
อะนายนาย นายนายพุ่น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 อะพุ่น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  เอออืม อืมเห็นอะไร เห็นอะไรเห็นอะไร เห็นอะไร พุ่น อืมเอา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 สั่นคน สั่นคนสั่นคน เย็นบ่ลูกมีลมวอยวอย <coughs> มีลิงก็ออกมาหน้าพี่น้องเห็นเขาเจ้าได้ก้าก็อยากได้ก้าเด้คือบ่มีน้ำนะลูก
โง่บิกะ
สิได้เป่ง น้ำไดใส่แต่ละมือแต่ละมือห่มไว้มันเปียก โอ้ยเจ้าบ่นุ่งเสื้อผ้าเจ้าบ่ต้องเข้ากล้องข่อยเด้อ
อ่าเว้ยให้ตุ่มแพ้
อืม
ถ้ามันแล้วมันบ่มา
มันยืดอยู่บ่ให้เขาได้
มันเปียกได้
อาย
มันเปียก
หลังจากกบเถานอนแล้วพี่น้อง แม่ลิงก็มาปลูกเบี้ยไม้เนาะอันนี้เบี้ยไผ่ปลูกไปเรียบร้อย เอาเบี้ยไม้มาปลูกก็ยังบ่หมดพี่น้อง ยังเบี้ยมะเขือฝรั่งนี่ปลูกมะ ปลูกมะพร้าว มีมะพร้าวไฟแล้วมะพร้าวน้ำหอมเนาะ หดน้ำพี่น้องเอ้ยสามสี่หดน้ำใส่ยางบ่ถึงใส่ยางฮอดแต่นี้ คะแม่นนั้นใส่ยางโคนหนึ่งร้อยเมตรพอดีเลย ร้อยเมตรหรือห้าสิบเมตร จะร้อยเมตรอันนี้สามสิบเจ็ดเมตรพี่น้องโอ้ลม เด้ นี่ฮะก็ปลูกแล้วหมู่บ้านตัวนี้ นี่ก็เบี้ยมะพร้าวไผ่ เบี้ยหน่อไม้ คะแม่นฝนตกมาเนาะพี่น้องมีน้ำแน่นน้องนี่ก็สีใกล้อยู่ อันนี้ดึงน้ำไหลมาแล้วก็ไม่หิวโฮดตัวได้บ่ถึง เบี้ยมักมี่ มักม่วงพูนมักม่วงไม่ลิงกับงัวกัดเหลือแต่ กัดยอดมันจะมาสิปงหรือบ่ มักพร้าวมักพร้าว เบี้ยมักพร้าว เบี้ยมักพร้าวน้ำหอมมักพร้าวไผ่ เบี้ยมักสีดากิมจูเบี้ยมักมี่ แล้วก็เบี้ยมักม่วงมีมักม่วงแอปเปิ้ลม่วงเขียวเสวยม่วงโลเนาะพี่น้อง ม่วงเขียวโล หน่อไม้ ต้นมักซีดา โหมักมี่เทิงขึ้นไปมักม่วง อืมมืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง ห้องฮึมฮึมหักบ่ตก เมื่อคืนเนี่ยก็ห้องฮึมฮึมคิดว่าเพิ่นสิแห้งบ่แห้ง ตอนแรกคิดว่าเซตมักพร้าวแม่ลิงผู้น้ำแน่นอน พอมะพร้าวว่าหันได้ติดเนาะพี่น้องเขาก็ปลูกแล้ว ปลูกซับกันไปน้ำเนาะพี่น้อง ตัวใดเอามาออกมาก่อนก็ปลูก ปลูกเป็นเลี้ยนเฮ็ดเป็นเลี้ยนเพื่อแบบ ให้มันห่างกันเนาะประมาณสามเมตร ให้มันห่างกัน สามเมตรสี่เมตร ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไป ดอกกระเจียวแม่ลิงก็ปลูกแล้วเรียบร้อยเด้ รดน้ำ ปลูกเอาเบี้ยมันก่อน ปลูกเป็นคุ้มเป็นคุ้ม โอ้ยพาคือห้องหึมหึม สิได้พากบเถาเมื่อเลยนี่ มื้อนี้กบเถามานำ อันนี้เบี้ยมักส้มโอ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง แหน่ก็มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วผู้เขียวอุ้มคุ้ม แม่ลิงว่ามาปลูกหมดแล้วพี่น้อง ยังอยู่ ว่าอยู่เบี้ยบักบี้ยังคือไปไสเนาะเบี้ยบักฝรั่งผู้ ยังจังจักเบี้ยสองสี่หกแปดสิบสอง โอ้ยสิบกว่าเบี้ย สังกะสีว่าสิมาส่งมื้อนี้ก็ยังบ่มาเนาะพี่น้อง ว่าเป็นมื้ออื่นเช้ามืดฟ้ามืดฝนแล้วว่าเป็นมื้ออื่นเช้าถามืดมื้อ โหมักมี่ มักมี่ยังพันได้สุกหมด เคี้ยวมาแล้วพี่น้องทางนั้นโอ้ยตายโหลดไฟดับอีกแน่นอนบัดนี้ สิหาหม้องอยู่ก็บ่มีมันฮ้อน อุกอักในอันคิดนำแต่มีบุญเนาะ <laughs> เพิ่นสิฮ้อน นอกนี้ก็ยาวแล้วนะพี่น้องวันนี้ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ไปแล้วสบายดีสบายดี ส่วนเบียร์ใหม่กับมื้ออื่นปลูกใหม่เนาะพี่น้องปลูกมื้อละนิดละหน่อยไปค่อยเป็นค่อยไป